นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ใส่คุใส่หม้อเดี๋ยวนี้ เต็มถังแล้วนะ เอา put ลงสิคะ What do you find? โอ้ย นางงามเจอหอยอะไรอะ ทำไมตัวใหญ่จังเลยเธอ
It's full with sand.
หอยงวงช้าง <laughs> ทำไมมีแต่ สวัสดีครับ วันนี้เรามา วันนี้ we นะ อันนี้จะ put your hand together สิ นี่ค่ะท่านผู้ชมขา วันนี้จะพานางงามมาเก็บบักหอยนะคะ นี่จ้ะ ดูจ้ะ ได้เยอะมากพี่น้อง พี่น้องจ๋า นี่จะเบิ่งจ้ะ
You take between my
นี่จ้ะพี่น้อง บักหอยจ้ะพี่น้องจ๋า ไหนอะ
On your thumb.
หอยมันตัวใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ มันแนมบ่เห็น มันคือกันหมดเลยพี่น้องจ๋า เอา up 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 เอา up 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 นี่เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเก็บบักหอยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าจะเก็บได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าได้ พี่น้องพามาเก็บบักหอยจ้ะ ขวดบักหอยด้วยนี่ นี่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ เทื่อละสองโตสามโต เห็นบ่ นี่จ้ะ คนหากินจ้ะ อยู่ที่ไหนก็ไปหานะจ๊ะ ขวดขึ้นมาจากน้ำก็มีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้ะ บักหอย นวลใส นี่พี่น้อง พามาเก็บบักหอย บักหอยหวานจ้ะ เห็นบ่ ก็จะอยู่แอบๆอย่างนี้ เห็นไหมจ้ะ ได้แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวพอผัด เอาไปห้อยผัดพอ นี่ได้อีกแล้วหนึ่งตัว เห็นบ่พี่น้อง หอยแครง นี่พี่น้อง มันอยู่จั่งซี้จ้ะ ขวดขึ้น มันอยู่นำหิน ได้ละ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ เธอไปได้อะไรมา นางงาม ไปได้กะปูมาพี่น้องจ๋า จะเอาไปกินบ่ อันนี้เขาเริ่มตกปู ถ้าใครมาตกปูมาตกได้แล้วนะทุกคนนะ โอเคครับ เนี่ยมาตกปูเนี่ยมาตกได้แล้วนะ Put it down. มันแล่นไปแล้ว นี่พี่น้อง ข่อยเก็บมาได้เห็นบ่จ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอด คุ้ยต่อ คุ้ยมันก็สิเด้งขึ้นมาเลยเด้ ถ้ามันมีนะ มีบ่แถวนี้ มีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ในที่สุดเราก็คุ้ยจนเจอ ใส่กล่อง พี่น้อง ได้สองโตเลยจ้ะ เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง นางงามขุด ขุดไปนะจ๊ะเธอ มีหรือเปล่า อู้ นางงามได้ตัวใหญ่ๆเลย เอามาดูสิคุณนายค่ะ เอาไปแต่พอได้ผัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาไปหลาย เดี๋ยวเขาสิว่าอีก นะจ๊ะ พี่น้องพ้ออีกแล้วนี่ เห็นบ่ นี่ อู้ ตัวใหญ่เลย เห็นบ่จ้ะ เต็มเลยวิมหม่องนี้ ใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่อีกตัวหนึ่ง อู้ ตัวนี้ใหญ่แฮง อู้ ใหญ่แฮง นี่พี่น้องจ๋า สองโตแล้วพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นางงามมีบ่นางงาม นี่นะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เนี่ย เจออีกแล้ว เห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยน่ะ ว้าย ดู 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 ให้เก็บให้ขึ้นตั้งหลาย สูมันบ่ฮู้หมดเด้นี่ อีนางงามบ่ได้จักโต อีนางงามบ่ได้จักโต ฉันขุดไปหม่องใดก็แต่พ้ออีนางงามขุดบ่ได้จักโตสัว เมื่อยกับนางเด้ นี่เด้นี่ เห็นบ่นี่ ตัวใหญ่ๆเลยนี่ เห็นบ่ นี่ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ นางงามได้ตัวใหญ่ค่ะ นางงามโอ้โห ว่าซั่น โอ้โห ครั้งแรกหลังจาก 1 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> ขุดต่อ โอ้ นางงามตัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้เอาไปด้วยตัวหนึ่ง แห่งขุดแห่งได้พี่น้องจ้า มีอีกบ่ เออ จังซั่นล่ะ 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 มันจังสิได้ ขุดเอาจังซี่ มันค้างจังซี่ เด้ แม่นบ่นี่ จับเบิ่งใส่มันอยู่ใส่ หายแล้วว่าน้ำมันเพียเพียสองตัวเพียนะ นี่ เอา พี่น้องจ้าได้สามตัวแล้วคูจังสีมันขึ้นมาเห็นบ่ นี่จ้ะ ตัวใหญ่ๆพี่น้องจ้า มีปูด้วยมีปูด้วยมีปูด้วยมีปู โอ้แมน โอ้พี่น้องข่อยได้พอตัวบักใหญ่เลยนี่เห็นบ่ แล้วแรงแล้วนี่โอ้ตัวใหญ่เลยเห็นบ่ แม่เว้มาเอามาเทคอันนี้สิ เต็มเลยตรงนี้น่ะเยอะมากมันเยอะ everywhere เลยเนี่ย อีนางงาม
Under this, yeah.
น้ำมันเข้ามาเร็วโพด เห็นดอกนี่นี่นี่ พออีกล่ะนี่เด่น นี่ตัวบุญใหญ่เลยเทคเอาเนี่ย เห็นบ่นี่ เทค นั่นสองตัวเลยนี่ one more one more โชว์สิ รอพี่น้องตัวใหญ่เลยจ้ะโอเค ยังคุ้นยังหลายเด้ออย่าหาเว้านะ ห่วย มวนคือหยังนี่ แต่โอ้ยมันแมนมันนั่น มันเฒ่าแล้วตัวนั้น นางงามได้ละชิเคลียร์คลีนสิ โซสิ <laughs> ตัวหน่อย อู้ นี่พี่น้องตัวบักใหญ่เลย เวฟเนี่ยตัวเบลอเลยเบกบิ๊กบิ๊กเอฟเลย สองตัวหรือเปล่าหรือว่าอยู่ตัวเดียว เนี่ยพี่น้องตัวบักเอฟเลยจ้ะ นี่นางงามก็ได้ใช่ นี่จ้ะนางงามก็ได้ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ เนาะ นางงามก็นั่งแบบว่า สู้ชีวิตมากท่านผู้ชม เอาทุบ in the bucket มันจะลอยหายแล้วน่ะ bucket น่ะ นี่จ้ะพี่น้องแป๊บเดียวเองจ้ะ Smell like your ass เลยอ่ะ โอ้ใส่โชว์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  นางงามได้2ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมขาเบลอเลยเก่งมากค่ะ อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ตัวบักใหญ่เลยนี่ เห็นบ่ นี่จ้ะอุ้ย ตัวเบลอเบอเทอร์เลยจ้ะท่านผู้ชมค่ะ ได้อีกแล้วติโชว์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  พี่น้องได้อีกแล้ว นี่พี่น้องได้อีกแล้วตัวหนึ่ง วิมตัวบักใหญ่เลยเห็นบ่
Oh, big one.
นี่ take เลย take take I take ก่อน ตัวใหญ่ป้านี่ฉันต้อง take ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ตัวเบลอเลย เนี่ย two of them เนี่ย take สิเนี่ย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  two of them เนี่ย
No, this is kaput.
Only one เหรอ นี่ พี่น้องเอามาสิ เอาพอไปผัดเด้อพี่น้องบ่เอาหลายมันสิหนัก นั่นเด้โอ้ยแม่นบ่บ่แม่น โอ้ยแห่งมันเด้อนี่แห่งขัวขัวแห่งมันขัวมันแต่ขัวบักหอยอโรด จะเบิ่งบักหอยบักหอยจุบพี่น้อง มียายแกเอาไปแกะนะเอาไปแกะนะจ๊ะค่อยแกะไม่ไหวแล้วค่ะมันตัวมันใหญ่โพด แกะบ่ไหวค่ะมันหลายโพด โอ้ยเดี๋ยวบักหอยนางรมตัวนี้สิ
Keep all the small crabs. You can make soup from it, huh? Fish soup. You put them in the
นี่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  เทคเลยนี่บักหอยนี่ ได้แล้วตัวหนึ่ง ได้อีกแล้วติโชซิ นางได้ตัวใหญ่พี่น้อง โอ้เบลอเลยดูสิท่านผู้ชมอ่ะ อินาบหรือยัง นี่พี่น้องข่อยก็ได้ให้กันจ้ะเห็นบ่ ตัวสวยๆเลยจ้ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยมันบ่ลงหม้อ โอ้นางงามตัวนี้แห้งเอามาเบิ่งสิ นี่ข่อยก็ได้ตัวหนึ่ง โตใหญ่แห้งพี่น้องจ้า นางงามเริ่มหาเก่งนะผู้ชมได้ครึ่งหม้อแล้วจ้ะ เนี่ยพี่น้องได้อีกแล้วจ้ะ ได้อีกแล้วบ่มาคำมาฉันจะขีน มันหลายอยู่เด้ขนาดหูหาเนาะ นางงามได้อีกแล้วสองตัวพี่น้องจ๋า ข้อยก็ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ ตัวละสองตัวละสามอย่าหล่อแม้ คุณนะมองแห้งๆมันก็แห้งแต่มีหลาย <laughs> พี่น้องจะเบิ่งมองนี่มีสองตัวสามตัวเห็นบ่ นี่จ้ะ ยังเก็บแห้งหลาย เฮ้ยโอ้นางงามในตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อละไปพ่อละมังเธอ นะได้เครื่องคู่
What we eat tonight?
อันนั้นไง ผัดโหระพาไง ไปผัดกับโหระพาแซ่บๆหอมๆเนาะโหระพาเขาก็มีปลูกไว้พี่น้อง พออีกแล้วเห็นปะ ได้อีกแล้วบ่มาโชโชโทร นางงามมันหาเก่งแต่บัดนี้ มันหูมองหาแต่เนาะหาตามซอกหินพี่น้อง อะไรอ่ะ คุณเห็นอะไรไหมคะท่านผู้ชมคะ กากาก นี่บักหอย ไม่เอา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 ปูนะคะระวังอีปูจะหนีบมือนะจ๊ะ นะอีปูไปแล้ว นางได้ตัวใหญ่อีกแล้วไหมโซซิเอ้าทำไมนางมีตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ ใหญ่ใหญ่หนักอึงตึงเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จะเบิ่ง ว้าวหลายแห้ง พี่น้องจะเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะนอนอย่างนี้เลยจ้ะ พี่น้องบรรยากาศเด้อก็จะมีเรือแล่นอยู่นางงามเห็นไหม เรือแล่นไปมาไปมา อีนางงามนี่จับแต่กระปูพี่น้องอย่าไปจับมันลิฟลิฟเด้อครับ หาบักหอย นางอยากสิโซ่มันสิจับได้ตินั่นน่ะ ใส่แล้วได้บ่ บอกแล้วมันบ่ได้ เสียเวลา What do you find? โอ้ย นางงามเจอหอยอะไรทำไมตัวใหญ่จังเลยเธอ
It's full with sand.
หอยงวงช้าง <laughs> What do you find? โอ้ย นางงามเจอหอยอะไรทำไมตัวใหญ่จังเลยเธอ
It's full with sand.
ทำไมมันมีแต่ ดินทรายอย่างนั้นนะทุกคน <laughs> หอยงวงช้างนะครับ กินมาเดี๋ยวค่ะ พี่น้องจะเบิ่งได้จ้ะใต้หินนี่โอ้เป็นครอบครัวเลย ดูสิ เนี่ย นอกมอนอก นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ใส่คุใส่หม้อเดี๋ยวนี้ เต็มหม้อแล้วตัวนี้นะพอแล้วแหละ ใส่เป็นยังหลายแท้ นี่เด้ตัวหนึ่งนี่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  เห็นบ่นี่นี่ นี่มันหม้อนี่ ใต้หินนี่หลายแห้งเด้อนี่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 อู้ตัวใหญ่แห้งอู้
Big one.
Clean สิ clean สิ โชว์สิอันนี้ตะวันอันนี้อีก clean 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 โชว์สิโชว์สิ เนี่ยพี่น้องตัวใหญ่แห้งจ้ะนี่จ้ะโอเคค่ะ มันหลายเด้อ มาธรรมดานี่ another one เนี่ย เนี่ยเวมเนี่ย another one นี่ take
Oh, big crab.
อู้กระปูใหญ่พี่น้องกระปูใหญ่ อู้ตัวใหญ่มากเลยจับเลยจับเลย
I can't go away because otherwise it's gonna be between the rock.
เอาไป พี่น้อยกระปูตัวนี้เขามี baby มีลูกอยู่ข้างหลังจ้ะท่านผู้ชมขา
You see?
เห็นลูกมันไหม ที่รัก อิวอิว เขาอุ้มลูกนะพี่น้องกระปูอุ้มลูกจ้าเห็นลูกมันบ่ อุ้ยเลิศไปเลยลงน้ำเลยลงน้ำเลย คือบ่ปากบ่บอกนะมันเงียบแท้ <laughs> เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ยวิมเนี่ยเห็นไหม
Now you have to take from there because scratch from this way.
นางได้อีกแล้วค่อยก็ได้อีกแล้วจ้ะ สองตัวเลยจ้ะอุ้ยมันเด้ แหงหายแหงมันนะบัดนี้เสด็จเต็มคุแล้วบัดนี้
Ook lekker.
นี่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 เห็นบ่นี่โอ้ยบ่แม่น เห็นอีหยังบ่นี่ตัวใหญ่ๆนี่ คุณยังพอ ปาดแต่ขุมทรัพย์ เอานางงามเห็นบ่จ้ะเฮ้อ อู้นางงามก็ได้คือกันพุ่นน่ะ
We need it for the rest of the week.
วิมพอแล้วแล้ว เอา
Can it stop?
อีนางงามบอกว่าฉันบอกพอแล้วบทนางหยุดไม่ได้เลยอ่ะ โอเคพี่น้องเอา take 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 อันนั้นแล้วก็กลับไป let's go home กลับบ้านเลยพี่น้องเด้อตัวใครตัวมันเอาอันนี้ไปเอา go clean ก่อนไปเอาไป clean ก่อนไป
Gonna clean.
clean here เลยเนี่ย ไปเอาไป clean ไป ข้าฉันบ่ลงน้ำไปน้ำหรอกเด้อ clean จะ put น้ำ inside นะ put water inside นะคะ and shaking shaking นี่พี่น้องจ๋า Take the water out. พี่นะพี่น้องเห็นบ่ มานี่มานี่ Take the water out ค่ะ ค่อยๆเด้อ โชว์สิ นี่จ้ะ หอยที่เราหามาได้นะจ๊ะ
Nice, huh?
มันเป็นตัวงามๆเลยจ้ะ โอเค ไปกลับบ้านกลับบ้านไป
Nice to swim in the water.
ไปกลับบ้านกลับบ้าน Let's go. นี่บรรยากาศเนาะไป เอาส่ำนี้แหละพอได้กินไปผัดใส่กะเพรามื้อแลง โหระพาไป ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าจุ๊บๆจับๆจุ๊บๆกดไลค์กดติดตามสวัสดีค่ะ